ตอนนี้เราจะลอดอุโมงค์แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะวิ่งเข้าไปในรูนี้แล้วนะครับ พี่น้อง วันนี้เราได้ขึ้น ถนน พิเศษของเวียงจันทน์แล้วก็เวียงวังเวียง ตอนนี้เราจะเข้าไปในถ้ำนี้แล้ว เราจะลอดแล้ว เขาเขียนว่าอะไรวะนะ
กรุณา หน้าทางมีกรุณาขับ
ช้าช้า เนี่ยเราเขาจะมุดใต้อุโมงค์เขาลูกนี้นะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะครับ ดูซ้ายดูขวา
แล้วทำไมคันนั้นจอดไม่ไปวะ ผมไม่เข้าใจวะ
นี่ไงไปแล้วนู่นนะตามเขาไปเลย
เราตามคันนี้ดีกว่า
เนี่ยเบี่ยงไปทางนี้ โอ้ไปแล้วเข้ารูไปแล้วลึบ
เนี่ยทำไมมันมาจอดอยู่แบบนี้วะ
ไม่เข้าใจมันจอดคุยกันนะโอ้โหสวยงามมากครับ
โอ
นั่นนะครับเปิดไฟ
้ไฟติดแล้ว
โอ้โห สวยงามมากเลย เปิดไฟฉุกเฉินทำไมวะ มันจะเป็น อ๋อเป็นจุดๆพักๆให้เรา
โอ้ ทางอุโมงค์เลย
โอ
ลอดใต้ภูเขานะครับ
้ เหมือนในหนังเลยว่ะตอนนี้เราอยู่ใต้ภูเขาขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง ลูกมันเริ่มเลย
อ๋อ
เหมือนในหนังเลยครับ โอ้โห เห็นแต่ในหนังวันนี้เราได้สัมผัสของจริงแล้ว ใต้อุโมงค์ก็มีคนทำงาน โอ้โหมันทำแน่นอนเว้ย สุดยอดนะครับพี่น้องวันนี้เราได้ออกจากอุโมงค์แล้ว แม่ แน่นอนจริงๆจอถ่ายรูปก่อนไหม
อืม
ไปเลย สุดยอด แน่นอน เราทะลุจากอุโมงค์นะครับของเขาลูกนี้นะครับเมื่อกี้ มีความยาวประมาณ1 กิโลเมตร แม่พวกเราที่โชคดีจริงๆเลยเว้ยได้มุดใต้น้ำก็มาแล้ว ขึ้นเครื่องก็มาแล้ว <laughs> โอ้ยสารพัดอย่างเลยเว้ย โอเควันนี้